Starry, starry night, paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes with no the darkness in my soul.
สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับสำหรับคลิปนี้ผมนำบรรยากาศของนิทรรศการ Van Gogh Life and Art นะครับซึ่งนิทรรศการเนี่ยเขาจบลงไปแล้วนะครับเมื่อ 31 ธันวาคมเขาจัดมาประมาณครึ่งปีนะครับ โดย modagallery พิพิธภัณฑ์ศิลปะดิจิทัลแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่ Rivercity ศรีพระยาชั้น 2 นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีนิทรรศการ Art Nouveau นะครับสวยงามทีเดียวแล้วก็ที่เพิ่งจบไปก็ Pop Art Andy Warhol นะครับซึ่งจัดที่หลังแวนโก๊ะนะครับแต่ลิขสิทธิ์ก็สั้นกว่าที่ชั้นล่างก็มีจำหน่ายตั๋วนะครับของที่ระลึก merchandise ต่างๆนะครับเสื้อผ้าหรือว่าหน้ากากแมสตรงนี้แต่ก่อนเป็นร้านนารยานะครับ เพิ่งมาเปลี่ยนตอนโควิดนี่เองนะครับก็ถือว่าผมนำบรรยากาศมานะครับหลายคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสมานะครับเพราะ ก็คงเดินทางกันลำบากนะครับซื้อตั๋วแล้วก็จะขึ้นไปชมนิทรรศการที่อยู่ชั้น 2นะครับจะเห็นป้าย Impressionist นะครับซึ่งจะเป็นนิทรรศการต่อจากแวนโก๊ะจะขอออกเสียงว่าวินเซนต์แวนโก๊ะ แบบที่คนไทยคุ้นเคยแล้วกันนะครับจะไม่ออกเสียงว่าฟินเซนต์ฟานก๊อกนะครับ เขาก็จะประดับด้วย quote คำพูดของแวนโก๊ะนะครับและด้านนอกก็จะมีรูป Cafe Terrace at Night แล้วก็รูป The Starry Night ด้วยนะครับก็สีอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับเพราะมันมืดนะครับจะไม่ออกมาเป็นสีฟ้าจะออกมาเป็นสี ม่วงๆหน่อยนะครับเสียงร้องตอนต้นคลิปก็อาจจะ เพี้ยนเหมือนกันนะครับเพราะว่าร้องเอง เข้ามาด้านในนะครับก็จะมีดอกทานตะวันนะครับแล้วก็คำพูดต่างๆของ แวนโก๊ะนะครับแล้วก็จะมีป้ายห้อยคอให้เรา ใส่เอาไว้นะครับระหว่างชมนิทรรศการนะครับ ที่พื้นพวกป้ายเว้นระยะห่างหรือว่าลูกศรต่างๆของห้างนะครับเขาก็จะดีไซน์ออกมาเป็นเนี่ยนะครับรูป Sunflower บางทีก็เป็น Starry Night นะครับ ถือว่าทำได้เก๋ทีเดียวนะครับตอนที่งาน Art Nouveau หรือว่า Pop Art ก็ดีไซน์ออกมานะครับพวกซุ้มต่างๆป้ายต่างๆก็มีเช่นกันนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะมีประวัติของแวนโก๊ะแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับภาพต่างๆที่เขาวาดนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็ใช้เวลาอ่านกันพอสมควรนะครับไทม์ไลน์ตั้งแต่เกิดนะครับพออายุ 16 ก็เริ่มทำงานเป็นลูกจ้างใน ร้านเอเจนต์ขายงานศิลปะนะครับต่อมาก็ไปสอนศาสนาแล้วก็ ต่อมาก็มาเป็นศิลปินวาดรูปแล้วก็เสียชีวิตตอนอายุ 37 อายุสั้นมากนะครับ ชีวิตก็เศร้านะครับ ภาพที่เขาวาดออกมาก็ขายไม่ได้เลยนะครับ มีขายได้ภาพเดียวก็คนที่รู้จักกันนะฮะช่วยซื้อ ช่วงท้ายของชีวิตก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชหรือว่าโรงพยาบาลโรคประสาทหรือโรงพยาบาลบ้านะครับ เรียกว่าชีวิตสุดรันทดจริงๆ สุดท้ายก็ต้องใช้ปืนจบชีวิตตัวเอง แต่บางทฤษฎีตอนหลังบอกว่าอาจจะโดนลอบทำร้ายนะครับ จุดต่อไปจะเป็นจุดที่หลายคนชอบมากเลยนะครับ เขาจะทำเป็นห้องนอนเหมือนกับภาพวาด Bedroom in House ครับ หรือว่า Bedroom by Vincent นะครับ ที่แวนโก๊ะเขาวาดภาพห้องนอนของตัวเองนะครับ ก็จะทำเหมือนกันฮะมีประตูสองข้างแล้วก็ รูปภาพที่แขวนนะครับที่เป็นคู่เป็นคู่เนี่ยนะครับ ก็เข้ามานั่งมานอนมาเซลฟี่แชร์ไปยังโซเชียลมีเดียนะครับ ตามยุคสมัย ถัดจากห้องนอนเดี๋ยวเราก็จะไปที่ digital art นะครับที่เป็นภาพเคลื่อนไหว แต่ตรงทางเดินเนี่ยเขาจะทำให้เห็นผลงานของแวนโก๊ะเนี่ยครับจะเป็นภาพซึ่งเขาใช้สีลงหนามากนะครับ จะมี texture ของ แปรง ชัดเจนมาก ซึ่งเราไม่สามารถจะเห็นได้เวลาเราดูจากหนังสือหรือว่าภาพจากหน้าคอมนะครับ ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสได้ไปชมของจริงที่พิพิธภัณฑ์ในยุโรปก็จะสัมผัสได้ถึงความมีชีวิตนะครับ ไม่ต้องศิลปินระดับโลกนะครับของไทยเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมไปดูพวกจิตรกรรมฝาผนัง หรือว่าแม้กระทั่ง street art นะครับของศิลปินที่เก่งๆ เราก็จะมี sense สัมผัสได้นะครับว่ามันดีกว่าของ ศิลปินธรรมดายังไงนะครับ แม้ว่าเราจะไม่มีความรู้ทางด้านศิลปะเท่าไหร่นะครับ นี่เข้ามาในส่วนที่เป็น digital art นะครับ ก็นำภาพของแวนโก๊ะมาทำให้มันเป็นเหมือนภาพเคลื่อนไหวนะครับ เขาคงเรียงเป็น ธีมนะครับ ตั้งแต่เกิด นะครับไปเรื่อยๆ นี่ผมเข้ามาตอนที่เป็น ช่วงภาพ Sunflower แล้วนะครับ เขาก็จะวนไปเรื่อยๆ ผมก็จะดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะอาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ถือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยช่วยให้เรา ได้ชมงานศิลปะแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมเห็นคนที่มาดูนิทรรศการนี่ก็ ตั้งใจดูกันมากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งถ่ายรูปทั้งดูนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะครับ ไปๆมาๆก็ชั่วโมงกว่า แต่ คนที่ดูรอบเดียวกันนี่ก็จะอยู่กันนานๆเหมือนกันนะครับ นิทรรศการ Van Gogh Life and Art เนี่ยนะครับเขาก็จัดมาในหลายประเทศแล้วนะครับ มีทั้งเยอรมัน รัสเซียนะครับ ผลงานของแวนโก๊ะนะครับ ช่วงที่เขาเป็นศิลปินมีแค่ 10 ปีนะครับ แต่ว่าวาดภาพออกมามากเลยทีเดียวนะครับ พันกว่าภาพเลยทีเดียว แล้วก็ ส่วนใหญ่จะมาจาก 2 ปีสุดท้ายนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเอามาวิเคราะห์กันแล้วนะครับ นอกจากแวนโก๊ะเนี่ยจะมีทักษะการวาดการลงสีแล้วนะครับ เขายังมีความรู้ในเรื่องของการใช้เฉดสีอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็การจัดองค์ประกอบของภาพนะครับ ถือว่าเป็นการทำงานที่มีการเตรียมการแล้วก็ รอบคอบมาก ไม่ใช่ว่าจะเป็น expression นะครับ การวาดออกมาตามสัญชาตญาณหรือว่า ตามอารมณ์นะครับ ปาดป้ายสีสันลงบนผ้าใบนะครับ อย่างที่เราคิดว่าตอนหลังเขาป่วยทางจิต แล้วก็อาจจะวาดภาพออกมาตามแบบที่เขาเห็นแบบนั้นนะครับ จึงทำให้งานของเขาเนี่ยเป็นศิลปะชั้นสูงนะครับ แล้วก็เป็นศิลปิน Post Impressionist ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของโลกนะครับ ปัจจุบันภาพวาดของเขาหลายภาพเป็นภาพที่มีราคาสูงอันดับต้นๆของโลกนะครับ แม้แต่คนที่ไม่ได้สนใจด้านศิลปะก็อาจจะ คุ้นตากับภาพวาดของเขานะครับ ไม่ว่าจะเคยเห็นจากที่ใดที่หนึ่งนะครับ ก็คง ให้บรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอทิ้งท้ายอีกสักท่อนหนึ่ง <laughs> นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง BOO Planet นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Now I think I know what you try to say to me, how you suffer for your sanity, how you try to set them free. They will not listen, they are not listening still. Perhaps they never will.